กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยาบิโกก็รายการสาระที่ไม่มี วันนี้ผมก็จะมาสาระที่ไม่มีจริงๆนะก็คือ ผมแค่จะมาบอกทุกคนว่า อยากจะให้ผมทำสอนทำไอ้ก้อนเมฆอันนี้ไหม สอนทำไอ้ก้อนเมฆอันนี้ไหมเพราะว่าผมมีอยู่สองสายไฟไงอันนี้สายไฟอันแรกสายไฟอีกอันนึงอยู่นู่น แล้ว คือแบบ ผมก็อยากจะสอน ไม่ใช่สิผมก็อยากจะ ถ้าเม้นมาอยากให้สอนทำก็ผมก็จะสอนพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ผมก็จะขอพ่อขอแม่เอานะครับ ใครอยากจะให้สอนทำนะครับ ก็เม้นมากันได้เลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้armPKube สวัสดีครับเย้